สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมาชวนคุยกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกับกาแฟตัวหนึ่งค่ะ ชื่อเอ่อ INNO Coffee คือเราได้ข้อมูลมาเป็นเหมือนข้อความโฆษณานะคะ ที่เขาจะเน้นเรื่องคุณสมบัติที่เกี่ยวกับเอ่อรูปร่างสุขภาพอะไรทำนองนี้ เราก็จะมาลองดูกันนะคะว่าเนื้อหาที่เขาให้มาเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง โดยเฉพาะไอเดียที่ว่าแค่เปลี่ยนกาแฟก็อาจจะช่วยเรื่องหุ่นได้ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับผม ก็น่าสนใจครับ ดูเหมือนว่าเขาพยายามจะชูเรื่องเอ่อนวัตกรรม แล้วก็ส่วนผสมที่แบบไม่เหมือนใครใส่เข้ามาในกาแฟตัวนี้นะครับ
งั้นเราเริ่มตรงจุดขายหลักที่เขาพูดถึงเลยดีไหมคะ ที่เรียกว่า InnoSlim เนี่ยค่ะ ตกลงมันคืออะไรคะ จากข้อมูลที่เรามี
ครับ ตัว InnoSlim เนี่ยเอ่อในข้อมูลเขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากสมุนไพรสองตัวนะครับ คือมีรากปักคีกับเอ่อโสมนกตัวจีน ซึ่งเขาก็อ้างว่ามีงานวิจัยในมนุษย์รองรับด้วยนะ
อ๋อ มีงานวิจัยด้วย
ใช่ครับ แต่ว่ารายละเอียดของงานวิจัยเนี่ยเอ่อไม่ได้มีบอกไว้นะครับในข้อความที่เราได้มา แต่เขาก็ชูคุณสมบัติหลักๆไว้ สาม อย่าง คือ หนึ่ง เขาบอกว่าช่วยให้ร่างกายเอาไขมันเก่ามาใช้ได้ดีขึ้น สอง คือช่วยเรื่องเอ่อสมดุลน้ำตาลในเลือด
ค่ะ
แล้วก็ สาม คือช่วยปรับสมดุลการทำงานของร่างกายโดยรวม ประมาณนี้ครับ
อืม
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเบื้องต้น
ค่ะ แล้วนอกจากเจ้า InnoSlim นี่แล้วล่ะคะ มีส่วนผสมอื่น ๆ ที่เขาพูดถึงอีกไหมคะ
มีครับ มีอีกหลายตัวเลย เขาก็ list มาว่าใช้ส่วนผสมคุณภาพสูงนะ อย่างเช่นเอ่อ L-carnitine อันนี้เราก็คุ้นๆกันนะครับ เรื่องเผาผลาญ
ค่ะ คุ้นอยู่ค่ะ
ครับ แล้วก็มีสารสกัดชาเขียว อันนี้ก็แนวแนวเดียวกัน สารสกัดส้มแขก ที่บางทีเขาก็พูดเรื่องความอยากอาหาร
อือฮึ
แล้วก็มีเอ่อสารสกัดจากถั่วขาวด้วยครับ ซึ่งบางทีก็ถูกโยงไปเรื่องการดูดซึมพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตนะครับ ทั้งหมดนี้คือที่เขาระบุมาในข้อมูลนะ
โอ้โห ใส่มาหลายตัวที่แบบคนรักสุขภาพน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะคะ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ อย่างตัวกาแฟเองส่วนประกอบพื้นฐานเขาเน้นอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
มีครับ จุดที่เขาเน้นเลยคือไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ อันนี้ก็เป็นจุดขายทั่วไปของเครื่องดื่มสุขภาพสมัยนี้
ค่ะค่ะ
แต่ที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าใช้ครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าว หรือที่เรียกกันว่า เอ็ม ซี ที Oil นะครับ
อ๋อ เอ็ม ซี ที Oil
ใช่ครับ ซึ่งในข้อมูลเขาให้เหตุผลว่ามันเป็นไขมันที่แบบเอ่อร่างกายย่อยง่าย เอาไปใช้เป็นพลังงานได้เร็ว ไม่ค่อยสะสมเป็นไขมันใหม่ ประมาณนั้นครับ
อืม ซึ่งการใช้ เอ็ม ซี ที Oil นี่ก็ดูจะเข้ากับเทรนด์สุขภาพช่วงหลังๆเลยนะคะ ที่คนหันมาสนใจไขมันดีมากขึ้น
ถูกต้องครับ มันก็สอดคล้องกับแนวคิดเรื่อง functional foods หรือ functional beverage ที่เราคุยกันบ่อย
ใช่ค่ะ คือเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มที่ไม่ได้ให้แค่สารอาหารพื้นฐาน แต่เขาออกแบบมาให้มีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมเพื่อสุขภาพด้านอื่น ๆ ด้วย
ๆ ใช่ครับ เป็นการตอบโจทย์คนที่เอ่อใส่ใจสุขภาพนะ แต่ก็ยังอยากได้ความสะดวก ไม่อยากเปลี่ยนอะไรในชีวิตประจำวันเยอะแยะ
ซึ่งมันก็ตรงกับข้อความหลักที่เขาพยายามจะสื่อเลยใช่ไหมคะว่า การเปลี่ยนมาดื่มกาแฟตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นง่าย ๆ ในการดูแลตัวเอง ดูแลรูปร่าง โดยที่ไม่ต้องแบบไปอดอาหารหรือทำอะไรที่มันดูยุ่งยากวุ่นวาย
ใช่เลยครับ ภาษาที่เขาใช้ในโฆษณาก็ดูจะเน้นความง่าย ความสะดวกสบาย อย่างคำว่าไม่ต้องอดก็เริ่มดูแลตัวเองได้อะไรแบบนี้ครับ มันสื่อสารตรงเป้าดีสำหรับคนกลุ่มนี้
ค่ะ สรุปแล้วเท่าที่ดูจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย INNO Coffee ก็ถูกนำเสนอเหมือนเป็นกาแฟทางเลือกนะคะสำหรับคนที่อาจจะเอ่อกังวลเรื่องรูปร่าง โดยมีจุดขายเป็นส่วนผสมเฉพาะอย่างตัว Inno Slim R ที่อ้างว่ามีงานวิจัย แล้วก็มี เอ็ม ซี ที Oil บวกกับส่วนผสมอื่น ๆ ที่เราคุ้นเคยกัน แล้วก็เน้นความสะดวกสบาย
ครับ ภาพรวมก็คือเนื้อหานี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยอะของการตลาดผลิตภัณฑ์สุขภาพยุคใหม่ ๆ ที่เขาจะใช้เรื่องเออนวัตกรรมส่วนผสมที่ดูพิเศษ แล้วก็มีการอ้างอิงงานวิจัย ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ให้รายละเอียดเชิงลึกมากนักในตัวโฆษณาก็ตาม เพื่อสร้างความน่าสนใจให้ผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมองกว้างออกไปอีกนิดนึงนะครับ การที่เราดื่มอะไรแบบนี้ที่มีส่วนผสม ที่เขาบอกว่าส่งผลต่อระบบเผาผลาญหรือระดับน้ำตาลในเลือดได้เนี่ยเอ่อถ้าเราดื่มทุกวันวันๆมันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่เรากินดื่มเป็นประจำกับกลไกที่มันซับซ้อนมากๆในร่างกายเราเนี่ยมันอาจจะมีแง่มุมหรือรายละเอียดอะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะยังต้องทำความเข้าใจ หรือต้องการข้อมูลมากกว่านี้ก่อนที่จะสรุปได้จริง ๆ ว่าผลกระทบมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ